Audio Jungle.
ซึ่งวันนี้เนี่ยจะมาขอพูดถึงภาพรวมก่อนนะว่าอสังหาริมทรัพย์เนี่ยในช่วงก่อนหน้านี้เนี่ยมันหน้าตาเป็นอย่างไรนะครับปกติผมขอพูดถึงอัตราดอกเบี้ยก่อนนะครับหลายคนเป็นนักลงทุนอยู่แล้วเนี่ยคุณก็ทราบว่าอัตราดอกเบี้ยช่วงนี้เนี่ยเป็นช่วงที่ต่ำมากนะครับซึ่งเองก็ต่ำมาค่อนข้างหลายปีก่อนหน้านี้แล้วนะครับความจริงอ่ะอัตราดอกเบี้ยต่ำเนี่ยไม่ใช่เรื่องที่ปกตินะครับมันเป็นช่วงที่อาจจะกระตุ้นเศรษฐกิจอะไรต่างๆนานาครับพอช่วงที่เศรษฐกิจกลับขึ้นมาดีแล้วปุ๊บเนี่ยนะฮะดอกเบี้ยจะเป็นต้องเขาเรียกว่าผลักดันให้สูงขึ้นตามความเป็นจริงนะครับซึ่งถ้าเรามองในหลายปีที่แล้วเนี่ยดอกเบี้ยก็มีความพยายามนะครับในของเฟดเองเนี่ยก็มีความพยายามที่จะขึ้นดอกเบี้ยแต่ก็ขึ้นไม่ไหวนะครับด้วยแรงต้านหลายๆอย่างทำให้จำเป็นต้องลดดอกเบี้ยมาเหมือนเดิมครับแต่ความหมายถึงการลดดอกเบี้ยของโลกนี้หมายถึงอะไรครับในวงการอสังหาเนี่ยสำคัญมากๆเลยนะครับเพราะว่าอย่างนี้ฮะอสังหาเป็นการลงทุนหนึ่งครับที่ใช้เงินกู้นะครับจากทางธนาคารหรือภาคการเงินน่าจะสูงที่สุดแล้วล่ะนะครับหมายความว่าเราอาจจะมีเงินดาวน์ไปแค่ สิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยเรากู้เพิ่มอีก เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เพื่อมาทำโครงการต่างๆนะครับหรือแม้กระทั่งในภาคของประชาชนเองก็ตามที่คุณต้องซื้อบ้านเพื่ออยู่อาศัยบางคนมีแค่สลิปเงินเดือนเนี่ยก็สามารถซื้อบ้านหลักหลักล้านสองล้านสามล้านได้แล้วนะครับดังนั้นเนี่ยเมื่ออัตราดอกเบี้ยเนี่ยมันน้อยมากหรือมันเข้าเข้าใกล้ศูนย์เนี่ยครับมันก็ค่อนข้างดึงดูดเนาะให้คนหลายคนเนี่ยอยากจะนะครับกู้เงินในอัตราดอกเบี้ยค่อนข้างต่ำมาลงทุนอสังหาริมทรัพย์นะครับดังนั้นเป็นสิ่งที่ตามกันเลยครับว่าถ้าดอกเบี้ยต่ำปุ๊บราคาอสังหาริมทรัพย์โดยรวมเนี่ยจะมีราคาที่สูงขึ้นนะครับเพราะนักลงทุนก็เริ่มมองว่าโอ้โหจะฝากแบงก์จะซื้อพันธบัตรรัฐบาลจะซื้อหุ้นกู้ต่างๆเนี่ยผลตอบแทนมันก็ต่ำมากและต่ำลงไปเรื่อยๆเนี่ยนะครับอาจจะมองว่าเอางี้ไหมเรามาซื้อทองคำกันดีไหมซื้อ asset อย่างเช่นอสังหาริมทรัพย์กันดีไหมหรือแม้กระทั่งหุ้นก็ตามนะครับเขาต้องการหาผลตอบแทนครับอย่างเช่นกองทุนใหญ่ๆประกันสังคมเองก็ตามหรือแม้กองทุนใหญ่ที่ต้องการผลตอบแทนไม่ต้องมากครับแต่ขอความมั่นคงเนี่ยแต่พอดอกเบี้ยมันกดต่ำลงไปอย่างนี้ปุ๊บเนี่ยครับเขาต้องเริ่มมองหาสิ่งที่ผลตอบแทนที่สูงขึ้นมาหน่อยอาจจะมั่นคงหน่อยดังนั้นเนี่ยอสังหาริมทรัพย์หรือว่ากองทุนอสังหาเนี่ยจึงเป็นที่หมายปองของบรรดากองทุนด้วยนะครับแต่พอเจอโควิด สิบเก้า เนี่ยครับมันกระทบอย่างหนักครับหนักยังไงฮะอย่างแรกเลยเนี่ยนะครับมันเกิดการขาดสภาพคล่องครับโลกใบนี้เนี่ยอยู่ได้นะครับด้วยด้วยเงินหมุนนะฮะการจ่ายดอกเบี้ยนะครับการซื้อขายการจ่ายเงินนู่นจ่ายเงินนี่โอนถ่ายมาทั่วโลกมันเป็นแบบนั้นนะครับ supply chain ต่างๆมันก็ต้อง run ถูกไหมฮะแต่พอวันหนึ่งครับโควิด สิบเก้า เนี่ยนะครับทำให้ทุกอย่างมันถูกแช่แข็งเลยนะครับการที่เขาถูกแช่แข็งหมายความว่าการรายได้ก็หยุดลงครับทุกอย่างดอกเบี้ยเนี่ยต้องยังต้องจ่ายอยู่ถูกไหมแต่ค่าเช่าหรือว่าการค้าขายอาจจะหยุดลงทำให้คนเนี่ยต้องการเงินสดปริมาณมากขึ้นมากขึ้นเพื่อรักษาชีวิตนะครับคือโดยทั่วไปเนี่ยธุรกิจหลายๆอย่างเนี่ยนะครับเขาไม่ได้พังไม่ได้เจ๊งเพราะว่า ขายไม่ดีหรอกนะครับแต่ธุรกิจหลายอย่างเนี่ยเขาพังเขาเจ๊งเพราะเขาขาดสภาพคล่องครับพอโควิด สิบเก้า มาทำให้สภาพคล่องเขาขาดปุ๊บโดยที่เงินเขามีน้อยอยู่เนี่ยเขาจึงจำเป็นนะครับต้องเพิ่มสภาพคล่องอย่างเร่งด่วนครับแต่การขายทรัพย์สินเนี่ยก็ขายได้ส่วนหนึ่งแหละคุณจะเห็นภาพว่าเฮ้ยหุ้นอะไรก็ร่วงหรือแม้ทั้งบางช่วงที่ขาดสภาพคล่องจริงๆแม้แต่ทองคำเองก็ยังมีราคาที่ร่วงลงไปเลยนะครับอสังหาก็เหมือนกันครับพอคนต้องการเงินสดมากๆเนี่ยอสังหาที่อาจจะ เป็นตัวที่แบบเป็นแขนขาที่แบบตัดทิ้งได้ก่อนแรกๆเนี่ยอาจจะถูกพิจารณาในการขายมาก่อนนะครับเงินสดจึงเป็นสิ่งที่สำคัญครับแต่ถ้าบางคนเนี่ยที่ไม่สามารถที่จะ เอาอสังหาไปขายได้หรือไม่สามารถจะหาเงินหมุนทันเขาก็จะเลือกในการกู้เงินครับอย่างเช่นออกหุ้นกู้นะครับอย่างเช่นกู้เงินซอฟท์โลนในไทยเราก็จะมีซอฟท์โลนหุ้นหุ้นราคาไอ้กู้ หนี้ครับกู้หนี้ราคาถูกจากทางรัฐบาลสนับสนุนอะไรประมาณนี้นะครับสำหรับในประเทศไทยเองเนี่ยนะครับก็ต้องยอมรับว่าเราเองก็พึ่งพาเงินต่างชาติเยอะนะครับทั้งเงินลงทุนเองก็ตามหรือว่าเงินท่องเที่ยวเงินส่งออกเองก็ตามนะครับพอโลกทั้งโลกเนี่ยโดนโควิดมาปุ๊บเนี่ยนะครับมันก็กระทบต่อรายได้ของประเทศไทย ตรงๆเหมือนกันนะครับหากมองย้อนกลับไปในประเทศไทยเมื่อประมาณ สี่ห้า ปีที่แล้วเนี่ยเป็นช่วงที่ค่อนข้างเติบโตของอสังหาเหมือนกันครับเติบโตมาจากอะไรบ้างฮะอย่างแรกเลยนะครับนั่นคืออัตราดอกเบี้ยที่ต่ำอันนี้เราเล่าไปแล้วเนาะดอกเบี้ยต่ำปุ๊บมันก็ดึงดูดให้คนเนี่ยสามารถที่จะกู้เงินซื้อบ้านหรือว่าแม้กระทั่งกู้เงินเพื่อเก็งกำไรที่ดินหรือลงทุนอสังหาริมทรัพย์เนี่ยได้ง่ายนะเพราะต้นทุนการเงินค่อนข้างต่ำมากๆนะครับสองครับก็ต้องยอมรับว่าทางจีนครับอ่านะครับทางจีนเนี่ยนะครับมีบทบาทมากนะครับในการผลักดันราคาอสังหาไทยในช่วงเวลาก่อนหน้านี้หลายปีก่อนหน้านี้นะครับอย่างเช่นเชียงใหม่เองนะครับถ้าใครอยู่เชียงใหม่จะเห็นภาพว่าเฮ้ยอสังหาเชียงใหม่เนี่ยโอ้โหราคาเป็นไงฮะ คือเติบโตเยอะมากนะครับหรือแม้กระทั่งพัทยาอะไรเงี้ยที่แถวคอนโดของผมเนี่ยก็ค่อนข้างเติบโตเร็วๆนะครับบางที่เนี่ยเติบโตที่ปีนึงแบบโอ้โหหลายเปอร์เซ็นต์เลยครับแต่ผมก็กำไรกันไปนะครับเพราะถ้าหากมองในมุมของจีนเนี่ยเขามองว่าอสังหาไทยเนี่ยค่อนข้างราคาถูกเมื่อเทียบกับจีน เห็นภาพใช่ไหมครับแถมแบบเออเชียงใหม่เขาก็ชอบมาเที่ยวอยู่แล้วเขาอยากจะมาอยู่แล้วก็เลยเหมาะเจาะในการซื้ออสังหานะครับสุดท้ายครับนั่นก็คือเรื่องของ มาตรการ แอล ที วี ที่เข้าเข้ามานะครับในช่วงเวลาก่อนหน้านี้เนี่ยนะครับ ถ้าให้ผมมองนะครับผมอาจจะมองว่าทางแบงก์ชาติเนี่ยอาจจะเห็นตัวเลขอะไรบางอย่างอาจจะเป็นตัวเลขของการกู้ที่เยอะเกินไปหรือเปล่าเรื่องหนี้เสียหรือเปล่านะครับเลยออกมาตรการ แอล ที วี ขึ้นมาซึ่งถ้าถามว่ามันเบรกความร้อนแรงไหมผมก็ต้องยอมรับว่าเบรกความร้อนแรงได้ค่อนข้างเยอะเลยนะครับอสังหาเนี่ยจากที่แบบตื่นเต้นเฮฮาคึกคักในช่วงหนึ่งนะครับพอเจอ แอล ที วี ปุ๊บทำให้คนที่ต้องซื้ออสังหาเนี่ยจำเป็นต้องควักเงินส่วนหนึ่งเนาะเงินดาวน์นั่นเองที่เยอะขึ้นนะครับซึ่งผมว่ามันเยอะนะฮะสมมติถ้าเราล้านหนึ่งเนี่ยต้องมีเงินแสนหนึ่งในการ วางสัก สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับบางคน สองเปอร์เซ็นต์ เนี่ยก็ต้อง สองแสน แล้วอันนี้ในกรณีแค่หนึ่งล้านนะฮะถ้าห้าล้านเนี่ยอาจต้องวางเงินดาวน์ประมาณถ้า ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ คือประมาณหนึ่งล้านบาทเนี่ยสำหรับคนไทยเนี่ยเป็นสิ่งที่ค่อนข้างเยอะเยอะมากนะครับแล้วเราเองเนี่ยไม่ได้เตรียมตัวเพื่อที่จะ ต้องใช้เงินก้อนเยอะขนาดนั้นในการซื้อบ้านสักหลังเนาะทำให้ความร้อนแรงเนี่ยในการกู้เงินนะครับก็เบาลงผ่อนลงไปด้วยนะครับหากเรามามองดูตลาดอสังหาครับในปีสองห้าหกสามเนี่ยครับ อ่าจะเห็นภาพว่าเฮ้ยสต็อกเหลือขายของคอนโดเยอะมากเลยครับซึ่งส่วนใหญ่จะเป็นคอนโดนะครับโดยปริมาณของมันเนี่ยประมาณ หนึ่งจุดสี่ ล้านล้านบาทนะครับที่เหลือคงค้างครับคำถามคือทำไมมันถึงเหลือเยอะขนาดนั้นและมันเป็นวิกฤตของอสังหาหรือเปล่านะครับก็ต้องยอมรับว่าคอนโดนะครับคอนโดก่อนนะเอาคอนโดอย่างเดียวก่อนนะครับเป็น ทรัพย์สินอสังหาประเภทที่มีความมีโอกาสที่เกิด oversupply ได้ค่อนข้างง่ายแล้วกันต้องเรียกว่าอย่างนั้นครับ ง่ายเพราะอะไรครับลองนึกภาพนะว่าคอนโดเนี่ยนะครับหรือพื้นที่หนึ่งพื้นที่เนี่ยเอาเอาแค่หนึ่งไร่ก็ได้ครับถ้าคุณสร้างบ้านเนี่ยอาจจะสร้างบ้านได้ไม่กี่หลังอะครับหนึ่งไร่แต่ถ้าเป็นคอนโดเนี่ยอาจจะได้แบบโอ้เป็นหลายร้อยยูนิตเลยก็ได้ครับดังนั้นเนี่ยหมายความว่าโอกาสที่จะเกิด จำนวนห้องนะครับในต่อหนึ่งหน่วยพื้นที่ถ้าเท่ากันเนี่ยนะครับคอนโดจะสร้างได้ค่อนข้างเยอะกว่านะครับ ประกอบกับคอนโดเนี่ยนะครับเวลาเขาสร้างเนี่ยเขาสร้างทีให้จบทั้งโครงการนะครับมันไม่เหมือนบ้านนะเช่นบ้านเนี่ยถ้าเราสร้างสักสิบหลังรู้สึกว่าโอ๊ยแป๊กโครงการนี้แป๊กขายไม่ออกอะไรอย่างเงี้ยฮะคุณอาจจะพักแค่เฟสแรกได้แล้วก็เฟสสองพักก่อนอะไรอย่างเงี้ยนะครับพอขายหมดปุ๊บค่อยไปสร้างเฟสสองมันก็ยังพอทำได้เนาะดังนั้นโอกาสเกิด oversupply ในบ้านเนี่ยหรือในที่ดินเนี่ยจะน้อยกว่าแล้วกันไม่บอกไม่มีนะมีครับแต่ว่าอาจจะเกิดได้น้อยกว่าคอนโดนะครับ ในทางกลับกันครับคอนโดมิเนียมเนี่ยนะครับถ้าคุณสร้างปุ๊บเนี่ยคุณต้องสร้างให้จบฮะต่อให้คุณแบบมีคนซื้อเพียงแค่ สิบเปอร์เซ็นต์ ของทั้งหมดเนี่ยนะครับคุณก็ต้องสร้างอยู่ดีเห็นภาพไหมครับพอมันต้องบดให้สร้างเสร็จปิดโครงการเนี่ยนะครับมันก็จะทำให้จำนวน oversupply เนี่ยในระบบในต่อหนึ่งหน่วยพื้นที่เนี่ยเยอะขึ้นนะครับ ซึ่งหากดูในตารางเนี่ยคุณจะเห็นว่า หลายพื้นที่เนี่ยกระทบหนักอย่างเช่นพื้นที่รถไฟฟ้าสายสีม่วงนะครับหรือรถไฟฟ้าสายสีใหม่ๆที่เพิ่งเกิดขึ้นมาอยู่ขอบนอกอยู่วงรอบนอกเนี่ยจะมีปริมาณนะครับการที่เหลือหรือค้างสต็อกเนี่ยค่อนข้างเยอะเรียกว่าเยอะที่สุดเลยก็ว่าได้นะครับเพราะอะไรครับต้องยอมรับนะครับว่าเมืองไทยในช่วงหลายปีที่ผ่านมาเนี่ยนะครับเกิดรถไฟฟ้าใหม่เส้นใหม่ๆเยอะมากนะครับและส่วนใหญ่เนี่ยก็จะออกไปข้างนอกเมืองนะครับโดยบริบทของการสร้างคอนโดเนี่ยก็จะแอบใช่ไหมครับรถไฟฟ้ามันต้องทำเลดีคนน่าจะชอบติดรถไฟฟ้าพอรถไฟฟ้าขยายออกไปนอกเมืองปุ๊บเนี่ยนะครับทาง developer หรือเจ้าของโครงการเนี่ยก็พยายามไปเขาเรียกดักรอก็ได้นะครับดักรอ ซื้อพื้นที่ซื้อที่ดินแถวบริเวณรอบรถไฟฟ้า แล้วก็ขึ้นคอนโดขึ้นโครงการสูงๆมาอะไรเงี้ยนะครับอาจจะเป็นโครงการที่แบบไม่แพงมากสอง สองล้านอะไรอย่างเงี้ยครับแล้วก็สร้างทีเป็นพันยูนิตเลยนะครับแต่ในอสังหาริมทรัพย์เนี่ยต้องลองนึกภาพดูดีๆอ่ะไอ้บริเวณที่เคยเป็นบริเวณที่รถไฟฟ้าไปถึงเมื่อก่อนเนี่ยครับมันเป็นเหมือนโซนบ้านมาก่อนเป็นโซนตึกเตี้ยเป็นโซนทาวน์เฮาส์เป็นโซนอาคารพาณิชย์เนี่ยซึ่งต้องยอมรับว่าโซนที่เป็นบริเวณโซนตึกเตี้ยแบบนี้เนี่ยนะครับจำนวนคนอาศัยอยู่ความหนาแน่นเนี่ยมันยังไม่ถึง มันยังไม่ได้มากขนาดอยู่ดีมีคอนโดพันยูนิตเกิดขึ้นแล้วคนจะมาวิ่งเข้าหาเต็มอะไรอย่างนี้ครับมันคงไม่ได้เร็วแบบนั้นถูกไหมครับและอีกทั้งนะครับรถไฟฟ้าเนี่ยมันกระจายไปทุกหัวระแหงรอบนอกเลยเมื่อก่อนพวกรอบนอกพวกนี้เนี่ยไม่สามารถแม้กระทั่งสร้างโครงการใหญ่ๆได้นะครับเพราะว่าอย่างที่บอกไปครับความหนาแน่นมันไม่พอครับแต่พอมีรถไฟฟ้าไปปุ๊บเนี่ยคนก็เลยรู้สึกว่าเฮ้ยน่าจะไหวแล้วน่าจะไปได้แล้วนะติดรถไฟฟ้าใครๆก็ชอบนะครับแต่ความจริงมันไม่ใช่อย่างนั้นครับพอรถไฟฟ้ามันขยายไปปุ๊บคนก็เทโลกันสร้างตึกสูงตึกสูงพร้อมๆกันนะครับมันจึงทำให้เกิด oversupply ในโซนนอกหรือโซนรถไฟฟ้าสายสีใหม่ๆที่อาจจะไม่ฮอตฮิตเท่าไหร่นะครับดังนั้นเนี่ยอยากจะขอให้เห็นภาพให้ชัดนะครับว่า ไม่ใช่ว่าอสังหาทุกที่นะครับมีรถไฟฟ้าแล้วมันก็จะบูม พอพอ get ภาพใช่ไหมครับความหนาแน่นนั้นสำคัญกว่าครับถ้าความแน่นไม่ถึงนะครับต่อให้คุณติดรถไฟฟ้าเท่าไหร่ก็ตามเนี่ยมันก็อาจจะแป๊กได้ครับนั้นเห็นภาพแล้วครับว่าคอนโดเนี่ยชัดเจนนะคอนโดยังไงก็เดือดร้อนนะครับถ้าถามถึงผมว่าทิศทางอสังหาไทยเนี่ย เออจะไปต่ออย่างไรนะครับผมขอมองเห็นภาพรวมแบบนี้ครับว่า สำหรับเราเป็นนักลงทุนเนาะนะครับนักลงทุนกับ developer ที่คนละเจ้านะครับพี่ๆหลายคนอาจจะเป็นชอบลงทุนหุ้นถูกไหมครับอาจจะมองว่าในกลุ่มอุตสาหกรรมจะกลับมาได้หรือเปล่านะครับผมขอแบ่งให้เห็นภาพอย่างนี้ครับ คนที่ซื้อจริงๆซื้อในตัวอสังหาเป็นชิ้นๆเป็นอาคารเป็นที่ดินจริงๆเนี่ยนะครับกับคนที่อยู่ในธุรกิจก่อสร้างหรือพัฒนาขายหรือซื้อหุ้นอสังหาเนี่ยคนละเรื่องกันนะครับ มันจะมีจุดอ่อนนิดนึงของทาง developer ตรงที่ว่าเขาเนี่ยอยู่ในตลาดหลักทรัพย์ใช่ไหมครับเขาเนี่ยจำเป็นต้องสร้าง performance ต้องสร้างผลประกอบการทุกๆปีนะครับดังนั้นเนี่ยบางครั้งนะครับ มันอยู่ช่วงที่มันไม่น่าขายเลยแบบเป็นช่วงที่แบบไม่ค่อยดีอย่างเงี้ยแต่ถ้าตาม เค พี ไอ เขาก็ต้องทำการขายถูกไหมครับหรือแม้กระทั่งเป็นช่วงที่เศรษฐกิจดีมากเลยเนี่ยราคาแพงจังเลยเขาก็จะเป็นต้องซื้อเพราะต้องทำโครงการทุกๆปีถึงแม้ว่าบางช่วงบางเวลาอาจจะไม่เหมาะก็ตามนะครับหลายคนอยากจะขอทำความเข้าใจอย่างว่าอสังหาริมทรัพย์เนี่ยเป็นธุรกิจที่มีวัฏจักรเนาะขึ้นขึ้นลงลงนะครับขึ้นขึ้นลงลงหมายความว่าอย่างไรครับอย่างแรกถ้าเศรษฐกิจดีอสังหาก็จะดีด้วยเห็นภาพใช่ไหมครับอสังหาดีก็หมายถึงว่าอสังหาราคาดีราคาแพงซื้อง่ายขายคล่องนะครับถ้าตามหลักแล้วเนี่ยช่วงเศรษฐกิจดีเนี่ยเป็นช่วงที่เหมาะสมนะครับในการขายอ่าพูดกันตรงๆเลย อ่าเศรษฐกิจดีต้องขายเพราะขายได้ราคานะครับ แต่กลับกันครับถ้าเศรษฐกิจแย่ครับ โอเค ซึมซอม ซึมเซาไม่ค่อยไป คนก็แบบอยากจะขายทิ้ง ก็จะเป็นช่วงที่อสังหาที่มันราคาถูกนะครับ ถ้าคนที่แบบเก๋าๆหน่อยเนี่ยไม่รีบไม่ร้อนเนี่ยนะครับ อย่างเจ้าสัวหลายๆคนเนี่ยโอ้โหช่วงวิกฤตช้อนซื้อเยอะเลยนะฮะช่วงนี้ปุ๊บก็อาจจะมาขายก็เป็นช่วงแบบนั้น แต่สำหรับ developer แล้วทำอย่างนั้นไม่ได้ครับเขาต้องซื้อทุกปีต้องขายทุกปีดังนั้นเขาเลยอาจจะทำจังหวะซื้อถูกและขายแพงสุดอาจจะไม่ใช่หน้าตาแบบนั้นนะครับดังนั้นเนี่ยถ้าเป็นมุมของนักลงทุนแบบผม หรือว่าซื้อของอสังหาเป็นชิ้นๆจริงๆเนี่ยบางครั้งการช่วงเกิดวิกฤตอาจจะเป็นช่วงดีที่เราได้เข้าซื้ออสังหานะครับเพราะอสังหาเนี่ยมันจะต่างจากหุ้นนิดนึงคือราคาเราเคยอาจจะเห็นหุ้นเนี่ยจากร้อยหนึ่งอาจจะเหลือ สอง บาทก็ได้นะเหลือ สิบ บาทก็ได้คือมันลงได้แบบ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับแต่ในอสังหาริมทรัพย์เนี่ยมันจะไม่ลงแบบบ้าคลั่งขนาดนั้นนะครับบางครั้งลงแค่ สามสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยคนก็แห่กันซื้อแล้วครับเรานึกภาพว่าบ้านของเราก็ได้นะครับวันนี้เราอยู่บ้านแถวบางนานะครับสมมุตินะฮะ ตรงข้ามบ้านเราเนี่ยลดราคาสักสองล้านอย่างเงี้ยบางครั้งเราต้องยกหูกิ้งก้างให้เพื่อนเรามาซื้อเลยนะครับเพราะว่าอสังหาเนี่ยมันเหมือนจะมีเขาเรียกว่ามีมีพื้นนะครับมันไม่สามารถหลุดแบบลงไปได้แบบราคาเวอร์วังมากอะถึงจุดๆหนึ่งผู้คนก็จะแห่ซื้อเพราะคนยังเชื่อมั่นในอสังหาว่าแม่เป็นจับต้องได้โออสังหามีแต่ขึ้นถูกไหมครับยังไงก็ได้อยู่เองยังไงเดี๋ยวก็ราคาขึ้นเนี่ยมันมีพื้นฐานที่ค่อนข้างแข็งแกร่งครับมองออกง่ายคนทั่วไปเห็นแล้วก็ get นั้นราคาจะไม่ลงมากและถ้ามันลงมากเนี่ยสุดท้ายอ่ะมันก็จะ rebound เด้งกลับไปได้อยู่ดีนะครับนั่นก็เป็นหน้าตาแบบนั้นเนาะดังนั้นถ้าคุณเป็นคนลงทุนแบบอ่าซื้อเก็บเอาไว้ถ้ามีเงินเย็นนะผมก็ยังเชิญชวนนะเลือกดีๆโอกาสในการซื้อของดีราคาถูกก็ยังมีอยู่นะครับผมขอยกอย่างในปี สี่สิบ นะครับที่เกิดเหตุการณ์ต้มยำกุ้งนะครับอันนี้ผมขออนุญาตเอามาจากทาง Area นะครับก็ทำให้ว่าเฮ้ยราคาประเมินที่ดินเนี่ยในกรุงเทพและปริมณฑลเนี่ยนะครับตอนปี สี่สิบ เนี่ยหลายคนจำภาพว่าโอ้โหนี่คือมหาวิกฤตของอสังหาริมทรัพย์และฟองสบู่สุดๆพังพังถูกไหมฮะ คุณจะเห็นภาพว่าราคาอสังหาตกไปจริงๆครับตกไปในช่วงปี สี่สิบ สี่สิบเอ็ด นะครับแล้ว สี่สิบสอง เนี่ยก็ค่อยๆกลับมานะครับและสุดท้ายเนี่ยราคาตอนนี้เนี่ยก็สูงกว่าตอนนั้นไปเยอะ มากๆจนแบบต่อให้คุณ ฟองสบู่แตกคามืออะแต่คุณถือเก็บไว้อะคุณก็ยังกำไรอยู่ดีอะพอพอเห็นภาพใช่ไหมครับนั่นคือหน้าของอสังหาริมทรัพย์ครับซึ่งผมเชื่อว่ามันอาจจะย่อไหมซึ่งก็มีโอกาสครับในการบูมเกิดการบูมเกิดบัสขึ้นตลอดเวลาแต่ว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยอสังหาริมทรัพย์ก็เป็นสิ่งที่จำเป็นต่อคนทั่วไปอยู่ดีนะครับหลายคนบอกว่าโอ้โหอสังหาริมทรัพย์อนาคตเดี๋ยว คนไม่เกิดเด็กไม่ค่อยเกิดแล้วมันจะไปต่อได้อย่างไรอะไรอย่างเงี้ยครับก็ต้องมองให้เห็นภาพอย่างนี้ก่อนนะครับว่าอสังหาริมทรัพย์เนี่ยมันเติบโตเนี่ยขึ้นอยู่ว่าคุณเปรียบเทียบกับอะไรครับถ้าคุณเปรียบเทียบกับ demand เช่นถ้าคนเติบโตเมื่อก่อนคนไทยสิบล้านคนตอนนี้เจ็ดสิบล้านแล้ว คนมากขึ้นคนต้องการมากขึ้นนั้นอสังหาจะแพงขึ้น ซึ่งอันนี้ก็เห็นด้วยก็ make sense ถูกไหมครับ แต่ทางเดียวกันครับคุณต้องเปรียบเทียบกับทางปริมาณเงินในระบบด้วยนะครับปริมาณเงินในระบบ เพราะว่าคุณเอาเปรียบเทียบกับเงินไทยบาทเอาไงนะที่ดินแปลงนี้เป็นกี่บาทถูกไหมครับคุณก็ต้องเอากำลังเอาเงินกระดาษเปรียบเทียบกับอสังหาอย่างเงี้ยครับบางครั้งเนี่ยมันบางครั้งอสังหาอาจจะไม่ขึ้นก็ได้นะแต่เงินมันด้อยค่าลงเนี่ยมันก็เหมือนอสังหาจะราคาขึ้นพอพอ get ภาพใช่ไหมครับนั่นแหละครับเพราะเราหากดูย้อนหลังกลับไปเนี่ยนะครับอสังหาริมทรัพย์เนี่ยโตขึ้นบางครั้งเป็นร้อยเท่าเลยนะที่สุขุมวิทอะไรเงี้ยโอเคละคนโตขึ้นประมาณห้าเท่า ปริมาณคนนะแต่อสังหาโตขึ้นร้อยเท่าคำถามคือเอ้าถ้ามัน ล้อกันจริงๆมันควรจะโตแค่ห้าเท่าสิอสังหาทำไมมันโตขึ้นเป็นร้อยเท่าล่ะนะครับที่จริงเนี่ยสิ่งหนึ่งที่คนไม่รู้นั่นคือเงินในโลกมันเพิ่มขึ้นด้วยนะครับอย่างเช่นหลายๆท่านเนี่ยเมื่อก่อนก๋วยเตี๋ยวสลึงหนึ่งถูกไหมฮะเดี๋ยวนี้ก๋วยเตี๋ยวเราก็หลายร้อยแล้วถูกไหมครับก๋วยเตี๋ยวที่ไหนหลายร้อยนะครับก็คือมีหลายที่ก็คือแพงไงครับแปลว่าถ้าเราพูดจริงๆเนี่ยเงินของเราเนี่ยมันก็อาจจะด้อยค่าตามเงินเฟ้อนะครับไปเรื่อยๆเนาะซึ่งถ้าเราพูดจริงๆเนี่ยครับมันมีหลายประเทศที่เงินเสื่อมค่าเร็วกว่าไทยอีกนะครับถ้าคนนึกถึงเงินเสื่อมค่าอาจจะนึกถึงเวเนซุเอลาอะ อาร์เจนตินานะครับ ตอนนี้มีหลายประเทศนะตุรกีบราซิลอเมริกาใต้เนี่ยนะครับชิลีอะไรเงี้ยก็เงินเสื่อมค่าไปเยอะมากๆเลยนะครับคำถามว่าถ้าเงินเสื่อมค่าแล้วอะไรจะราคาขึ้นล่ะนะครับก็ต้องดูว่าเงินนั้นเปรียบเทียบกับอะไรถ้าคุณเปรียบเทียบกับทองคำโอ้โหทองคำก็ชัดเจนนะครับราคาขึ้นเลยนะครับเพราะว่าตอนนี้หนี้โลกสูงมากต่างพิมพ์เงินเข้าระบบมากทองคำก็เป็น asset ที่มีจำกัดราคาก็เลยเพิ่มขึ้นอสังหาเองก็เป็นในรูปแบบนั้นเช่นเดียวกันครับมันก็จะราคาเพิ่มขึ้นตามปริมาณเงินที่จะเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นในอนาคตเหมือนกันครับ